โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยว ก็ตามที่ส่งสัญญากันไว้นะครับใน story เราก็จะมาเปิดกล่องกันนะครับเริ่มที่กล่องนี้เลยนะก็คือหมากฝรั่งคิดคิดนะครับอาจจะต้องเอียงนิดนึง เป็นหมากฝรั่งที่ คนยุค เก้าสิบ น่ะรุ่นผมเนี่ยต้องรู้จักนะซึ่งเขามา collaboration กับ AnimateRun นะครับ ในการผลิตการ์ดแบบพิเศษนะเป็นการ์ดอุลตร้าแมนนะฮะก็ยังเป็น ครั้งที่สองแล้วนะของ การ์ดชุดนี้นะครับครั้งแรกจะเป็นขนม ซีเรียลวานิลาบอลใช่ไหม อ่า เอ อันนี้นะ วานิลาบอลอันนี้ กล่องใหญ่มากนะครับชุดที่แล้วนะออกเมื่อปีที่แล้วเดี๋ยวเรามาแกะกล่องนี้กันทีหลังแต่ขอเอากล่องนี้มาเปิดก่อนนะครับเพราะว่าเป็นของใหม่ล่าสุดที่กำลังจะวางตลาดด้วยใช่ไหม แต่เราเรียกว่า Exclusive ก่อนใครนะครับนี่ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆก่อนนะ ก็ในหนึ่ง box เนี่ยนะครับก็จะบรรจุเอ่อสิบสองกล่องเล็กนะข้างในก็น่าจะเป็นหมากฝรั่งใช่ไหม อ่ะมาคุยกันหน่อยอ่าสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะโฟกัสไปที่เอ่อ ซีรีส์ Ultra Galaxy Fight นะครับจะเห็นได้ว่ามีตัวละครอย่าง Regulus มาด้วยนะแปลว่าทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นอ่าตัวละครนะครับจาก Ultra Galaxy Fight ทั้งหมดเลยนี่มีไทกะด้วยนะจะเป็น ultraman gen ใหม่ด้วยนะรวมกับ gen เก่าจากชุดที่แล้วนะครับ เห็นบอกว่ามีในกล่องนี้จะมีการ์ดเลเซอร์ด้วยสามใบใช่ไหมแปลว่า ใน box หนึ่งเนี่ยจะการันตีว่ามีการ์ดเลเซอร์ด้วยใช่ไหมฮะสามใบงั้นเดี๋ยว อยากรู้เหมือนกันว่าได้อะไรเดี๋ยวขอแกะเลยแล้วกันนะ นี่เป็นอย่างนี้นะข้างในนี้จะมี กล่องให้สิบสองกล่องนะครับ แบบนี้ หน้าตาก็ประมาณนี้นี่ไงมี Z มี G มี Blue มีมีนิกมี Nexus ด้วยนะ ก็จะประมาณนี้ <coughs> จอย มือไม้อ่อนเลยทีเดียว โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอเริ่มที่กล่องแรกก่อนครับว่าข้างในมีอะไรนะ ดูซิว่าเราจะได้การ์ดเลเซอร์ไหมนะครับว่าจะแกะไงวะ อ๋อนี่นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปิดมาแล้วข้างในเป็นเอ่อ อ๋อ ในกล่องจะได้หมากฝรั่งหนึ่งอันแบบนี้ ของผมสมัยนั้นเป็นกล่องกระดาษนะ อันนี้เขาทำเป็นซองมาให้ มีสองเม็ดนะ จับจับดูมีสองเม็ด แล้วก็เป็น สมุด ที่ผมไปดูในงาน มันจะเป็นสมุดใส่การ์ดนะครับ เออข้างใน เหมือนจะมีการ์ดให้ใบหนึ่งนะ ถ้าถ้าจำไม่ นี่ ภาพนี้ อันนี้มาจากภาค New Generation Hero แปลว่าตัวละครทั้งหมดเนี่ย น่าจะมาจาก Ultra Galaxy Fight ทั้งสามภาคเลยนี่ อ่ะเดี๋ยวเปิดดูนะ ลุ้นไปพร้อมกันนะครับ หนึ่ง สอง วะ อู้โห วิ เอส อาร์ สองใบเลยเหรอ สาว อ๋อ มาเป็นเล่มอย่างนี้เลย นี่ไง เป็น R เป็น Ultraman บลูนะ R อ๋อ มีคอลเลกชันสอง สาม ยังไงเนี่ย เขาแบ่งยังไงวะ ผมโคตรงงเลย อาจจะเป็นการ์ดเลเซอร์แหละ เป็น เอส อาร์ แล้วสองใบ อ่ะ กล่องแรกผ่านไป อ๋อ พับแบบนี้ได้นะ ก็เป็นเหมือนกับ collector เป็น collector นะ อ่ะ เดี๋ยวมาลองกล่องที่สอง มามาเป็นเล่มอย่างนี้เลย อ๋อ เหมือนกัน อ่ะ ได้เหมือนกันเลย แต่อันนี้เป็นภาค Destiny Crossroad นะครับ แต่ว่าอิงตามตามภาคจริงๆด้วย อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราเปิดพร้อมกันนะ หนึ่ง สอง เป็น จีด Solid Burning Zero โอ้ ได้ Nice นะ เป็น เอส อาร์ อีกใบหนึ่ง โอ้ เป็นเลเซอร์หมดเลยเนี่ยที่ผมได้เนี่ย ยังไม่ได้การ์ดธรรมดาเลยนะ สองกล่องแล้วนะ อ่ะ ดู artwork ข้างหลัง นี่ไง อู้ อันนี้ภาคอะไรวะ จำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นึกก่อน อ๋อ Absolute Conspiracy นะ อันนี้ โอ้ สามภาคแล้วนี่ โอเค เปิดซีได้อะไรเอ่ย ได้ ได้โซฟี่ อันนี้โซฟี่หนุ่ม โซฟี่ยังไม่ติดตาระทมนะนี่ โซฟี่หนุ่ม แล้วก็เจ้าแม่อุลตร้า เอส อาร์ อ๋อ ได้บอยแล้วนี่ไง อันนี้เป็น normal card แล้วเนี่ย จะไม่วิบวับนะครับ Absolute Conspiracy อยู่นะ อ๋อ มันเปลี่ยนลายด้วยนี่ เมื่อกี้มันเป็น Visual อีกอันหนึ่งใช่ไหม นี่ไง Absolute Conspiracy นี่นี่ Absolute Conspiracy สองอันเลย เป็นฟูมะ แล้วก็ อุ๊ย เดี๋ยวนะ ขอบทอง อันนี้เป็น Mebius Mebius กับพี่น้องอุลตร้านี่เป็นจากภาค Destiny Crossroads ไง แล้วก็อันนี้เป็นโซฟี่ โอ เอส อาร์ หลายใบแล้วนะ อันนี้ดูฉากหลังเลย มันไม่เหมือนกัน นี่ อันนี้เป็น เป็นท้ายเรื่องแล้ว โอเค ยัง โอ้ย อีกเยอะ เยอะจัดเลย อันนี้เป็น New Generation Hero ฟับ ได้เลกา ดาร์คลูกิเอล โอ้ แอนโดเมรอส ทำไมถึงเป็นคอหนึ่งอะ แอนโดเมรอส เพราะว่า แอนโดเมรอส มันโผล่มาในภาคสองป่ะ คุณคุณไม่ใช่ภาคนี้นะ มีพี่น้องอุลตร้า อันนี้ Destiny Crossroad หนึ่ง สอง ซึบ รอสโซวิน โอ้ย เดี๋ยว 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 <laughs> เดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยว Nexus เลยนะคุณ เอส เอส อาร์ อันนี้เบอร์สิบสี่เหรอ โอ้ย เพิ่งได้ มีด้วย ว้าว ของแท้เลย อ่ะ แล้วก็เป็น ultraman เคนกับเบเรียล Early Style นุ่มนะครับ อุ้ย เดี๋ยวถามจริง ได้ Nexus เลยเหรอ ชอบเป็นอันดับสองในเฮเซเลยนะ ได้เลยเหรอ <laughs> อ่า อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งดีใจไปเผื่อจะได้อีกใบหนึ่งนะ ของแท้เลยนะครับ อันนี้ Absolute Conspiracy การนะ เป็น เทเกีย Early Style อ๋อ เดี๋ยวเมื่อกี้ดูข้างหลัง อ๋อ มันซ้ำซ้ำ โอ้ Space Corona Mode นะ เอส อาร์ แล้วก็อันนี้ Z Z กับ Mebius เอาแล้ว เอส อาร์ เอส เอส อาร์ แตกหนึ่งนะ เหลืออีกประมาณสี่กล่องเอง เดี๋ยวดูซิว่าหมดทั้งสิบสองกล่องเนี่ยเราจะได้การ์ดกี่ใบ เอาแบบหายากๆเลยนะ อันนี้ Absolute Conspiracy ครับ Victory Knight ต่อมาเป็น เป็น Exceed X แล้วก็ Justice โอ้ย เอส อาร์ ออกเยอะมากเลยอะ New Generation Hero หนึ่ง สอง สาม เอส เอส อาร์ แตกสองแล้วครับคุณ เป็นรูปนะ เป็น ลอโซ บลูกรีโจ อ่า รูป แล้วก็กรุ๊ปนะครับ สู่ เรียกว่า เอส เอส อาร์ นี่คือรวมทุกร่างเลยนะ แจ๋วมาก ฮันแน่ พ่อหนุ่มสุดยอดร่างชีวะนะครับ Absolute Tartaros นะ แล้วก็เป็น Off Hurricane Slash วิแตกสองแล้วอะ จะเอ๋ Royal Mega Master ก็อันนี้ซ้ำปะเจ้าแม่อุลตร้านี่น่าจะซ้ำแล้วก็อันนี้คู่ Cosmos Justice เหลืออีกกล่องหนึ่งไม่นับกล่องที่ถืออยู่ มาดูสิ โอ้ยโอ้ยอ่า เป็น มีเจนใช่อุ้ยเดี๋ยว เอส เอส อาร์ แตกสามครับคุณ ถามจริง <laughs> อ๋อ อันนี้คือการ์ดที่การันตีว่าได้ชัวร์ๆใช่ไหม เดี๋ยว เป็นรูปนะ อันนี้เป็น blue เป็น blue ทุกสีเลย เป็น blue ทุก element เลยนะ แล้วก็ได้ max กับเกรด สุดท้ายและท้ายสุดนะกล่องนี้ อ๋อ แปลว่า เอส เอส อาร์ นี่การันตีใช่ไหม ถ้าถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ การ์ดเลเซอร์ที่เขาพูดถึงอะน่าจะหมดแล้ว ดูซิได้อะไร สุดท้ายออกยากลุ้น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  Absolute Conspiracy หนึ่ง สอง สาม อ่า ได้ S แล้วก็อันแน่ปูคิง โอ้ S สองใบเลย สวยสวยสวย หมดแล้ว โอเค เรามาสรุปกันหน่อยว่าเราได้อะไรบ้างใน สิบสอง กล่องนะครับ จากหมากฝรั่งนะ ก็จะเป็น R หนึ่งใบ เอส อาร์ สองใบ Normal ใบหนึ่งโอ้ เอส อาร์ เยอะมาก R สองใบแล้วนะ เอส อาร์ สามใบแล้ว R สามใบสี่ใบ เอส อาร์ ห้าใบปะห้าใบ กี่ใบแล้ววะ หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็เป็น อ๋อเป็นหกใบ เอส อาร์ เอส อาร์ หกใบป่ะ R โอ้ไม่นับละขี้เกียจ เดี๋ยวไปสรุปให้ ดูการ์ดกันชัดๆอีกทีนี่ ใบแตกนะครับ เดี๋ยวแยกไว้ก่อน โอเคอันนี้ ได้ เอส อาร์ เยอะมาก เอส อาร์ กับ R จะเยอะมากเลย เหมือนจะมีเหมือนจะมีแยกอีกแบบเป็นเป็น R แบบเป็นเลเซอร์ธรรมดากับแบบแบบวิบวับวิบวับหน่อย ใช่ไหมแบบเนี้ย อันนี้ เอส อาร์ แตก เอส เอส อาร์ สุด เอส อาร์ อันนี้คือการันตีใช่ไหมครับขอหยิบออกมาดูหน่อย อัชชะชะอัชชะโอ๊ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา อันแน่ อ๋อนี่เป็นด้านหลังการ์ดผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย นี่ สวยอยู่นะ นี่ วิบวับอ๋อเลเซอร์ที่เขาพูดถึงก็คือแบบนี้ใช่ไหมครับคือการันยังไงในหนึ่ง box เนี่ยถ้าซื้อถ้าซื้อยก box อะเปิดมาก็จะได้การันตีชัวร์ใช่ไหมนี่ไงคือสามใบ สามใบที่ว่า นี่ จับ นี่ไงสามใบการันตีที่ว่า เป็นเป็นรูปไปไปแล้วสักสองใบนะจากรูปนะแล้วก็ Nexus ก็เปิดไปหมดแล้วนะฮะทั้งสิบสองกล่องหนึ่ง box set ใหญ่นะครับก็เป็นที่น่าพอใจนะแล้วก็เหมือนกับได้ย้อนวันวานในวัยเด็กด้วยนะเนี่ยนะ ว่าหมากฝรั่งคิดๆนี่ก็อยู่กับเรามานานแถมอุลตร้าแมนนี่ก็เป็นแฟรนไชส์ที่เราชอบอยู่แล้วด้วยนะครับการที่ว่าเอ่อได้ collabo กับสินค้าแบบนี้แล้วก็ได้แบบสนุกไปกับการเปิดการ์ดที่ถือเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะฮะและที่เห็นนี่ก็คือส่วนหนึ่งนะครับเห็นว่าการ์ดทั้งหมดเนี่ยมีมีเท่าไหร่มีเป็นเอาไม่มีบอกด้วยนะเว้ยในนี้มีเป็นสามร้อยแบบขึ้นเลยนะฮะมากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะเรียกว่าสะสมกันหูตาแตกเลยทีเดียวนะครับส่วนในนี้เนี่ยก็ อ่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เราได้มาเท่านั้นเองนะถ้าอยาก ได้ นะครับเรา ทาง AnimateRun เนี่ยเขาจะเปิดให้สั่งจองกันช่วงปลายเดือนนี้นะฮะถ้าจะไม่ผิดประมาณวันที่ยี่สิบสี่เป็นต้นไปนะครับยังไงก็สามารถไปติดตามรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับสินค้านะครับว่าเปิดพรีเมื่อไรแล้วก็มีราคายังไงจัดส่งยังไงขายวันไหนมีขายทั่วไปไหมได้ทางแฟนเพจของ AnimateRun นะครับที่อยู่ใน description ข้างล่างนี้เลยนะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คราวหน้าเดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่อง Vanilla Box กันนะครับ Vanilla Ball Vanilla Box เฉยเลยในกล่องนี้กัน นะในโอกาสต่อไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ